โอเค สวัสดีครับ ผม Earth Art Gaming อยู่กันในเกม Cyberpunk 2077 part ที่ 3 โอเค เดี๋ยวมาลุยเนื้อเรื่องกันต่อเลย ไป
I can release it for you, but you'd have to watch out for negative energy fields and avoid mean reds.
หาหมอมาแล้ว ฉันช่วย ได้แต่คอยระวังพวกสนามพลังงานขั้วลบ ด้วย แล้วก็หลีกเลี่ยงสีแดง
V, yo, listen up.
วี ฟังนะ
I talked to Dex while you were in with the doc.
ฉันคุยกับเด็กให้แล้วตอนที่นายไปหา หมอ
He's waiting in his ride. For you.
เขารออยู่ในรถ รออยู่
Ain't but a hop to where he's parked,
จอดอยู่แถวแถวแกมไซเบอร์เกอร์
next to Grampsy Burgers.
Okay, do my best to talk us up.
โอเค เดี๋ยวจะพูดเกลี้ยกล่อมให้เต็มที่เลย โอเคปะอ้าว มีคนโทรมา
Listen,
วี ฟัง นะ
I've got this delicate matter.
พอดี ว่าฉันเจอเรื่องยุ่งยากนิดหน่อย
That's why I called you. The number of cyber psycho attacks in the city is on the rise.
จำนวน เหตุวิกลจริตไซเบอร์อาละวาดในเมืองนี้กำลังเพิ่มสูงขึ้น
Now, that's probably not news to you, but this issue matters to me
ซึ่งตอนนี้คงไม่ใช่ เรื่องแปลกใจสำหรับ นาย
for a few reasons.
แต่ปัญหานี้มีผลกระทบกับฉันมาก
There are people who say cyberpsychosis can be treated.
มีหลายคนพูดว่า อาการวิกลจริตไซเบอร์รักษาหายขาดได้
Right.
โอ เค
And I know exactly how that sounds,
และฉันก็รู้ว่ามันเป็นไงแต่ฉันเชื่อว่าแม้แต่การรักษาที่
but I believe even an unproven therapy is still better than a bullet to the brain.
ไม่ได้รับการพิสูจน์ยังรักษาได้ดี กว่าการฝัง
If I get intel about a possible attack, I'll give you a call.
กระสุนเข้าไป ถ้าฉันได้ข่าวว่ามีเหตุอาละวาด
Maybe you can investigate before LazTek hits the scene.
เดี๋ยวฉันจะโทรหานะ บางทีนายน่าจะสามารถ
And remember, you're not there to execute anybody.
สืบหาอะไรได้ แต่จำไว้ห้ามฆ่า ใครเด็ดขาด
Try to incapacitate the attacker, then I'll send someone to pick him up.
พยายาม ทำให้คนอาละวาด สลบ แล้วฉันจะส่ง
I hope that's all clear.
คนไปรับ หวังว่าจะเข้าใจแจ่มแจ้งนะ อือฮึ โอเค ก็คือมันสอน ว่าเราสามารถฆ่าแบบ เอ้ย เราสามารถทำให้สลบได้โดยไม่ต้องฆ่า โอเค ไปที่รถ เอ้ย เสียงปืน แจม แจม เอามีดมา โอ้โห บึ้มบั่ม <laughs> มาถึงก็บึ้มเลย มีดมา เฮ้ย ไม่โดน ปืน นี่ นี่ ยัดไป รีโหลด แอบ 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 มันยิง นี่ เฮ้ย ไม่โดน เป็นไงล่ะ ไม่โดน เอ้ย เข้าหัว ตาย โอเค ผมมาช่วยคุณตำรวจ ก็ขอของไปหน่อยแล้วกันนะ ขอของหน่อย การสวมใส่แกดเจ็ตต่อสู้ พวกระเบิดแล้วมั้ง มา เก็บมาให้หมด เอ้ย โอ้โห นอนแหกเลย พวกนี้มันแก๊ง ไป เราต้องไปที่รถ นี่ไง มา มา
Yo, Mr. V,
ไงคุณวี
a pleasure.
ยินดีที่ได้เจอ
Dexter DeShawn in the flesh.
เด็กเตอร์เดชอนตัวเป็นๆ
Ample indeed.
ตัวจริงเสียงจริงเลย
<laughs>
ฮ่า
Let's roll.
ไปเลย
Mind if I ask you something right off the bangle?
จะว่า อะไรไหม ถ้าฉันจะถามหน่อย
Would you rather live in peace as Mr.
นายจะอยู่แบบสงบสุข โดยไม่มีใคร
Nobody, die ripe, old, and smelling slightly of urine, or go down for all times in a blaze of glory, smelling near like posies without seeing your 30th?
รู้จักแล้วก็ตาย ไปเมื่อถึงเวลา ในสภาพคน แก่ตัวเหม็นฉี่ หรือจะสู้สุดฟัดสุดเหวี่ยงแล้วนอนหลังพวงหรีดโดยที่อายุไม่ถึง30ล่ะ อ๋อมันถามเรา
This some sort of test?
เอ้ยนี่ทดสอบกันอยู่อะ
Just a pet topic of mine.
เปล่าหรอก ก็แค่ คำถามเรื่อยเปื่อยอะ
You mean
หมายถึง
riddles?
No, Mr.
ปัญหาชาวอะ
V.
ไม่ใช่
Ontology.
คุณวีมันก็แค่ปรัชญา
All right,
เอาละ
listen close.
ฟังให้ดี
Scanning a serious job now.
หากกำลังหางาน ยากๆทำอยู่แล้วก็
That ain't gargantuan compared to smashing up a scav home.
นี่คืองาน ใหญ่กว่าพวก การกวาดล้างพวกสกราฟที่มาตามตอแยแน่
Hang on.
ช้าก่อน
I got a question of my own now.
ฉันมีคำถามเหมือนกัน
Why all this, Dex? Why me?
เอาละทำไมอะทำไมถึงต้องเป็นฉัน
Could have had Jackie or T-Bug sitting here.
ควรจะเป็นแจ็คกี้ไม่ก็ ทีบัคสิที่ต้องมานั่งตรงเนี้ย
Could have just done this on comms.
หรือจะคุยผ่านวิทยุกัน
Call me old-fashioned, but I like to look anyone I do biz with in the eye.
จะเรียกฉันว่าหัว โบราณก็ได้ แต่ฉันชอบที่จะมองเข้าไปในต่างคนที่ฉันจะจ้าง
Had the pleasure of meeting the Jackster in the past, and Sweet T-Bug helped this brother out 2 years ago.
นับเป็น เกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้พบแจ็คเตอร์ในอดีต และทีบัคก็ช่วยฉันไว้เมื่อ 2 ปีก่อน
So here we are.
เราก็เลยได้มาเจอกัน
Besides all that,
นอกจากนั้นแล้ว
got a special little pre-mission just for you,
ฉันยังมี ภารกิจล่วงหน้าพิเศษเพื่อนายโดย เฉพาะ
but we'll get to that.
แต่เดี๋ยวเราค่อยคุยกันวันหลัง
Let me hear it.
บอกฉันมา
What's the job?
ไม่ใช่วันหลังวันนี้
There's this prototype tech,
งานอะไร คือมันมีเทคโนโลยีต้นแบบ
a biochip to be precise.
คือ biochip
Job's to grab it.
งานเธอก็แค่ไปเอามา ง่ายๆ
Yeah?
หืม
Guessing it belongs to a corp.
ขอเดานะ เป็นของบริษัทใหญ่ใช่ไหม
Mm-hmm. Arasaka.
อาราสกะไงล่ะ
Surely that's no problem.
แน่ใจไหมว่าไม่มีปัญหา
No, no problem.
ไม่มีหรอก
Just a death sentence.
ก็แค่ตายอ่ะ <laughs> ไนซิตี้เป็น
NC's Arasaka's turf.
ถิ่นของอาราสกะ
Nobody fucks with them here.
ไม่มีใครกล้าไปแหย่พวกมันหรอก
What can I say, Mr.
จะว่าไงดีล่ะ
V?
คุณวี
High risk, high reward.
ยิ่ง เสี่ยง
First rule of the afterlife.
เงินก็ยิ่งสูง กฎข้อแรกของ
Besides that,
Afterlife อีกอย่าง
I'm no leadhead.
ฉันไม่ใช่คนสั่งการ
Ain't gonna leave no trace for them to follow, 'cause we gonna do this clean and on the hush-hush.
นะ ห้ามทิ้ง ร่องรอยให้พวกมันตามเจอเด็ด ขาด เพราะเราทำงานกันแบบเนียนๆด้วยความ
We understand each other.
รวดเร็ว เข้าใจกัน เข้าใจตรงกันนะ
You work this out? Got a plan?
แล้วจะเอาไงมีแผนยัง
Two things. First's a conundrum with the Maelstrom boys.
มีปัญหาอยู่2อย่าง อย่างแรกเลยคือ
Needs active resolving with that.
ปัญหาใหญ่ พวกเมลซอม ต้องรีบจัดการอย่างเร่งด่วน
Second, the rendezvous.
อย่างที่ 2คือ
Simple. Client who brought us the job's anxious.
การจัดพบ ก็ง่ายๆ
She wants to parlay with one of the team.
ลูกค้าที่มอบงานมากำลังตื่นตูมหล่อนอยากจะเจอกับคนในทีม ถามถึงลูกค้าก่อน
Client. What's her thing?
ลูกค้าต้องการอะไรอ่ะ
Why she need to meet?
ทำไมถึงอยากเจอ ด้วย
Woman's name's Evelyn Parker. Vetting her wasn't easy.
เธอชื่อ เอเวอลินพาร์เกอร์
Put the word out I was looking for any kind of intel.
สืบอะไรแทบไม่ ได้เลย ฉันเลยบอกหลายคนไปว่าหา ข้อมูลอยู่
Right, and?
แล้วไง ต่อ
Some brothers from Pacifica got back to me.
มีพี่น้องจากแปซิฟิก้า
Told me to stop looking.
กลับมาหาฉัน
End the convo.
บอกให้ฉันหยุดตามหาซะ
<laughs>
แล้วบทสนทนาก็ จบ
Anyway, our little client insisted on meeting someone with skin in the game.
เอาเหอะ ลูกค้าเราอยากเจอคนที่
You know,
ลงสนาม
who'll be there for it all.
แบบตัวต่อตัว
Yours truly will be remote.
นายนะเหมาะสุดแล้ว
T-Bug ain't no people person, and Jackie's only good at some things.
ทีบักไม่ใช่คนชอบพบปะ ผู้คน แจ็คกี้ก็ดีแค่ บางอย่างเท่านั้น
I know you know what I mean.
ฉันรู้ว่านายรู้ว่าฉันหมายถึงอะไร นายเหมาะสุด โอ เค
What's the issue needs resolving with Maelstrom?
แล้วต้องจัดการปัญหาอะไรพวกเมลสตอม
Got a beef?
บอกได้ปะ
Slotting the shard.
อ่ะ เสียบชิปเลย มาก็รับมา
Got a classic tale for you.
มีนิทานปรำปรามเล่า ให้ฟัง
Psycho gang doing its thing, to be whack.
พวกแก๊งไซโค
Jumped a Militech convoy.
ปล้นขบวนสินค้ามิลิเทค หนีไป ได้พร้อมอุปกรณ์บางอย่าง
Got away with the gear. Corp don't even know Maelstrom's involved.
บริษัทไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเมลสตอมเข้ามาเอี่ยวด้วย
Now see,
ทีนี้ฟังนะ
convoy was carrying the Flathead, a little combat bot, a prototype.
ขบวนเรือสินค้านั่นบรรทุกแฟต เฮด เจ้าหุ่นรบตัวน้อยรุ่น
And I need me that bit of high-grade
ทดลองมา ด้วย และฉันก็อยากได้เทคโนโลยีทหารขั้นสูงมาไว้ครอบครองด้วย
Because if we don't get that bot,
เพราะถ้าเราไม่ ได้เจ้าหุ่นนั่น
we don't get no soccer chip.
พวกเราคงไม่ได้ชิปของอา
And we sure as hell don't get no happily ever after.
ราสกะแน่ แน่นอนว่าเราจะไม่ได้ใช้ชีวิตสุขสมใจ
Don't get excited. It's a single-use toy.
แต่อย่าตื่นเต้นไป
Now, I flat out purchased the damn thing from Maelstrom.
ตอนนี้ฉันหมดตูดพอซื้อไอ หุ่นนั่นมาจากเม
Problem is, I did so from a gent went by the name of Brick.
ลสตอม ปัญหาก็คือฉันซื้อมาจากคนหนึ่งที่ชื่อว่าบิ๊ ก
I say when, because Brick was the leader.
ที่บอกว่าเคยซื้อ
3 days after we'd sealed our deal, his friend and gangmate, one Simon Randall, a.k.a.
เพราะตอนนั้นบิ๊กเป็น หัวหน้า 3 วันหลังจากตกลงกัน เพื่อนซีที่อยู่ในแก๊งเขาไซ
Royce,
มอนแลนดอน
played and dropped his ass.
หรือร้อยก็ ถล่มเขาสยับ
Royce is in charge now, and I got no way of knowing if he aims to honor his predecessor's word.
ตอนนี้ร้อย เป็นคนถือไพ่เหนือกว่าแล้ว และฉันก็ไม่รู้เลยว่ามัน ยังรักษาสัญญาไหม
To add to the shitstorm, one Meredith Stout of Militech has developed an interest in said convoy.
แถมมี ความชิบหายมาอีกเรื่องก็คือเมเล ดิสเตา คนจากมิลิเทคเองก็สนใจไอ้บ้านี้ด้วย เดี๋ยว กันคนชื่อร้อย
Royce guy. What's he like?
มันเป็นใครอ่ะ
A straight psychopath, chrome-loving kind.
มันคือไอ้โรคจิตโดยแท้ ป่าเถื่อนด้วย
Big club in this town.
คอเคล็ดอ่ะคอกระตุก
I'll give you that,
ฉันยกให้ นายเลย
except few of its other members.
เว้นแต่ ว่าถ้าคนอื่นอยากจะ
No matter the stakes, would put a friend and associate through an industrial microwave dryer.
เก็บพวกมันไว้เอาไปยัดใส่ใน เตาไมโครเวฟในโรงงาน
Apparently, first thing to burst are the eyeballs.
จากเท่าที่ ดูแล้วอย่างแรกที่จะระเบิดก็ คงเป็นลูกตาให้ได้ยินเสียงดังเปาะ
Get a nice clear pop. Then the rest goes goulash.
ที่เหลือก็โยนใส่สตูเนื้อแหละ
Who's the prima donna?
แล้วใครคือคนที่คุม บังเหียน
Corpo agent, internal affairs.
เจ้าหน้าที่ บริษัท
Been skidding round town asking after the convoy as if her lot depended on finding it.
ฝ่าย กิจการภายในที่ออกตามหาข้อมูลไปทั่ว เมืองหลังจากเหตุการณ์ ขบวนเรือสินค้านั่น
The one lead she's got zip-tied in her trunk.
ราวกับว่าชีวิตหล่อนขึ้นอยู่กับการตามหามัน
Stick up her ass ain't growing any shorter,
การ นิ่งดูดายไม่ทำให้อะไรดีขึ้น
so she must be getting desperate.
หล่อนคงจะถูกต้อน ให้จนมุม
Be wise to think how you could use that.
คิดให้ดีนะว่าจะใช้ มันยังไง
Of course, to do so, you'll need that frazzled cat's info.
งานนี้นายต้องใช้ข้อมูลจากแม่สาวบริษัท นั่น
Sending it now.
อ่ะฉันส่งที่อยู่ให้แล้วโอเค
Think I got everything.
ส่งข้อมูลให้ละ
Time I got to work.
ฉันว่าฉันเข้าใจทุกอย่างละ
Well, that's just music to my ears.
ลื่นหู จริงๆประโยคนี้
I'll set up the meet with Miss Parker at Lizzie's bar.
ฉันจะนัดคุณ พาร์เกอร์ไปที่บาร์เลส ซี่นายจัดการเรื่องแฟตเฮดนะ
Flathead, though's gonna be all you.
โอเคเราต้องไปตามหุ่น
One more thing, Mr. V.
อีกอย่างนะคุณวี
Quiet life
จะเลือก ชีวิตที่เงียบ
or blaze of glory?
หรือดังเป็นพลุแตกล่ะ
Hmm? Later now.
ไว้เจอกัน โอเคเรามารับงาน เวลขึ้นเลย
Jackster, talk to Dex.
แจ็คเตอร์ฉันคุยกับเด็กแล้ว
Yeah,
เฮ้ ไอ้อ้วนนี่งานช้าง
Gordito's a big deal.
ทั้งขนาดทั้งฝีมือเลยว่าไหม
Literally and
Guy certainly knows how to protect his biz.
หมอนี่ รู้วิธีดูแลธุรกิจตัวเองเป็นอย่าง ดี
Wants to put us on a few small kinks.
มันคงอยากเอาเราไปอุดช่องโหว่เล็กนั่นเพื่อเตรียมพร้อม
Prep work, I guess, before lining us up a big job.
ก่อนที่จะมอบงานใหญ่ให้
There's this combat bot, military prototype.
มีหุ่นรบตัวหนึ่งเป็นตัวต้นแบบของกองทัพ
Maelstrom clept it.
พวกเมลตอม ฉกมันมา
Then Dex paid to take it off their hands just before the Gangoons had a switch up in management.
แล้วเด็กก็ขอ ซื้อก่อนที่พวกมันจะโยกย้ายเก้าอี้ กัน
Right, heard about that.
ใช่ใช่ได้ยิน มาเหมือนกัน
Royce versus Brick.
ร้อยปะทะกับบิ๊ก
Hostile takeover.
เรื่องยึด อำนาจ
That sums it up.
ประมาณนั้นแหละ
Dex wants us talking to Royce.
เด็กเลยอยากให้เราคุยกับ ร้อย
Gave the deets of some Militech agent too, but
ให้ข้อมูลของมิ เทคมาด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่า
I don't know how much help she stands to be.
หล่อนจะช่วยอะไรเราได้บ้าง โอเคเข้าใจแล้ว
Chingon.
แล้วนายจะเอาไงวี เดี๋ยวก่อนถามเรื่องร้อยกัน
You don't sound thrilled.
น้ำเสียงดูไม่กระตือรือร้นเลย
Royce, what do you know about him?
แล้วรู้อะไรเกี่ยวกับร้อยไหม
He's fucking whacked something special.
ไอ้นั่นมันเพี้ยนแบบไม่มีใคร เหมือน
Junkies snort junk.
พวกขี้ยาเสพแต่ของห่วยๆ
Royce snorts chrome.
ร้อยแม่งเสพ cyberware
Then there's the other thing.
แล้วก็อีก เรื่องหนึ่ง
Gotta meet the client who put the job on the table,
ฉันต้องไปหาลูกค้าที่จ้างงาน เอเวอร์ลินพาร์เกอร์
Evelyn Parker.
You?
นายเนี่ยนะ
Well, what's Dex gonna do?
แล้วเด็กทำอะไร
Ride around in his limo, chat chicks up on the hollow?
นั่ง ชิลในลิมูซีน แล้วก็แชทกับสาว ผ่าน holo ไง
Parker wants to meet someone on the crew.
พาร์เกอร์ ต้องการ เจอคนในทีมเด็กเลยให้ฉัน
Dex gave me the nod.
ไป
Must know what he's doing.
งั้นก็คงรู้แล้วว่าเขาทำอะไร
So,
อยู่
how you want to play this?
แล้วนายจะเอาไง
Maelstrom or Parker?
เมลตอมหรือ พาร์เกอร์ก่อน
What's first?
เดี๋ยวเราไปหาเมลตอมกันเลยไปเอาหุ่นรบ โอเค
I say we knock on Maelstrom's door first.
ฉันว่าเราไป เคาะประตูบ้านพวกเมลตอมก่อนแล้วกัน
Pound, actually.
หมายถึงไปพังนะ
Orale.
ไอเดียดี
In that case, I'll hit the All Foods.
ถ้างั้น ฉันจะไปที่ All Food จ่อจมูกให้ติดพื้นดมดูให้ทั่วเลย
Hasta luego.
ไว้เจอกัน โอเค เราต้องโทรหาเจ้าหน้าที่มิลิเทค ที่ชื่อเมเลดิตสเตา โอเค เดี๋ยวโทรไปเลย กดทีค้าง เมเลดิตสเตานี่ไง โทรเลย คนที่มันออกตามหาหุ่นแน่เลยสเตาพูดสาย
Stout, start by telling me how you got this number.
บอกมาก่อนว่าได้ เบอร์นี้มาจากไหน
No more than your number.
ฉันรู้มากกว่าแค่เบอร์โทรของเธออีก
Heard you misplaced a convoy.
ได้ยินมาว่าเธอตามหาหุ่นอยู่
Shut him up.
อะไรนะ เอ้ย
Spill what you know. Don't make me wait.
ขออภัยด้วย ครับ <laughs> พากไม่ทัน ขายสิ่งที่แกรู้ออกมา อย่าให้ฉันต้องรอ
Nuh-uh, not on the horn.
บอกไม่ ได้อะ
Let's meet, cut a deal.
มาเจอกันดีกว่า มาคุยกัน
A deal.
คุยเหรอ
Fine.
ก็ได้
First exit off Skyline, driving towards the NID.
ทางออกแรกจากสกายไลน์แล้ว ขับ
Storm channel under the underpass.
ตรงมาทาง NID แถวท่อระบายน้ำสตอมใต้สะพาน ไปเจอกันที่นั่น เด็กเตอร์เดชอนส่งข้อความมา คุณวี ฉันแค่อยากเตือนนายอีกครั้ง ว่าเงินถูกผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน ระหว่างฉันกับเมลซอมหุ้นส่วนทางธุรกิจที่น่าเคารพของฉัน เงินก้อนนั้นราวๆ 10,000 เหรียญได้ประมาณ 300,000 เพราะงั้นถ้านายไปถึงที่นั่นเพื่อจะไปเอามาแล้วก็อย่าปล่อยพวกนั้นแย่งไปได้ พอพวกมันเอาคืนแน่พวกเมลซอมก็เป็นเมลซอมวันยังค่ำขอบใจสำหรับข้อมูล โอเค วิกเตอร์เวกเตอร์ เฮ้วีฉันเพิ่งนึกอะไรออก นายไม่สามารถเริ่มอาชีพในเมเจอร์ลีกได้ด้วยเสื้อยืดขาดๆปอนๆหรอกนะ ยิ่งขึ้นไปสูงก็ยิ่งหนาวคนแก่อย่างฉันไม่ได้ชอบดูเด็กๆอย่างนายขึ้นไปหนาวด้านบนหรอก ฉันทิ้งของไว้ให้2-3ชิ้น โอเคที่อพาร์ตเมนต์ เราใส่มาแล้ว ใส่มาตั้งแต่ออกมาแล้ว ฉันดีใจที่ได้ยินแบบนั้นนะ โอเค เดี๋ยวเราต้องนั่งรถไป ขับรถไป หาไม่เลยดิสเตาโอเค ตัด มาละเจ๊ ถึงละ
Look lively.
ให้ไวเลย
Meredith Stout.
เม เลดิสเตาขอเดาว่านายคงเป็นคนที่โทรมาใช่ไหม
Take it you were the one to call?
จับมือดิ
That'd be me.
ฉันเองแหละที่โทร เอ้ย เอื้อ วิง
Thought you could blackmail me, fucker?
คิดว่าจะเบคเมย์ฉันได้เหรอ
Set conditions?
สารเลว
Got any more for me?
มีอะไรให้ฉันอีกไหม แล้ว เอ้ย อะไรอะเอ้ย มันเอาอะไรเสียบมา
Christ, Meredith! Shut your trap!
เอ้ย หุบปาก
That fucking thing ready?
ไอ้นั่นพร้อม ยัง
All set.
เรียบร้อย
Now answer my questions.
ทีนี้ก็ตอบคำถามฉันมาเอาแบบจริงใจชัดเจนเลยนะ
Honestly, forthrightly. Are you here alone?
มาคนเดียวหรือเปล่า
Yep,
ใช่
just little old me.
มีแค่คนเดียว
It's the truth.
เรื่องจริง
Do a sweep now.
ค้นให้ทั่วเดี๋ยวนี้ เฮ้ย อะไรอะโดนเหรอ
Now listen close.
ทีนี้ฟังชัดๆนะ
This piece of shit, Anthony Gilchrist.
ไอ้สวะแอนโทนีกิลคิดน่ะ
Is he your contact?
ใช่คน ที่แกคุยด้วยไหม
Is he the one who leaked intel on the convoy?
มันใช่คนที่ปล่อยข้อมูลออกไปให้แกเปล่า
That guy?
เอ้ย หมอนั่น เหรอ
Never seen him before.
ไม่เคยเจอเลย
Checks out.
เรื่องจริง
Listen, I know where the transport is.
ฟังนะ ฉันรู้ ว่าพาหนะขนส่งนั่นอยู่
I can help you.
ไหน
Just want a favor in return.
ฉันช่วยเธอได้ เพียงแต่ อยากได้ของตอบแทนเท่านั้น
I told you! I fucking told you I'm not the mole!
ฉันบอก แล้วนี่
Jesus Christ!
ฉันบอกแล้วไง
Shut him up!
ฉันไม่ใช่หนอนบ่อน ไส้นะ
Unhand me now before I...
หุบปาก ปล่อยฉันนะ ก่อนที่ฉันจะ อ้าว ไปแล้ว
Him you can let go.
หมอนี่ไม่มีอะไรหรอก
Want to hear what he has to say?
ฉันอยากฟังสิ่งที่เขาจะพูด
Couldn't have been chill from the start.
คุยกันดีๆตั้งแต่แรกไม่ได้เห รอ
Shut the fuck up.
เอ้ย หุบปาก
Tell me what you want.
อยากได้อะไรก็ว่ามา
I need a bot.
ฉันต้องการ หุ่น
Flathead model.
รุ่นแฟตเฮด
Guys who ripped you off have it.
คนที่ปล้นเธอได้มันไป
Promise me that bot.
สัญญาว่าจะยกให้ ฉัน
I'll point the finger.
แล้วฉันจะชี้เป้าให้
You have a plan how to deal with them?
มีแผนจะตกลงพวกมัน แล้วอ่ะ
Could just take it by force, but they're expecting payment.
ก็น่าจะบีบบังคับชิงมาได้นะ
So I could go that route too.
แต่พวกมันก็อยากได้เงิน ฉันก็อาจจะเลือกทางนั้น
Fine, the latter. But on one condition.
เอาแบบนั้นก็ได้
You pay with our money.
แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่ง นายต้องเอาเงินจากฉันไปจ่าย เฮ้ย มันเอาเงินให้เราไปจ่าย
Sounds solid enough.
เอ้ย ฟังดูน่าสนใจ ฉันเอาด้วย
I'm in.
ชิปที่เข้ารหัสไว้ชิปบางตัวที่คุณเจอในเกมจะมีข้อมูลซ่อนอยู่หลังมาตรการการเข้ารหัส อ๋อต้องถอดรหัสก่อน
You pay with that chip, and that's all you gotta worry about.
นายต้องจ่ายด้วย ชิปนั่น ห่วงแค่เรื่องนั้นเรื่องเดียวก็ พอแล้ว
Try to fuck me in any way,
ลองเล่น ตุกติกกับฉันดู
and I'll be seeing you real soon.
ฉันจะตามนายให้เร็วกว่าเวรกรรมเลย
You're making a mistake.
เธอตัดสินใจพลาดแล้ว อีเวนนี่ไม่ตายดีแน่
Take you down with her.
และหล่อนจะลากเธอลงไปด้วย อะไรกันหนอนบอนไส้ โอเค เราได้ชิปมา เดี๋ยวก่อน มันให้เราถอดรหัส มันให้เราไปถอดรหัส เปิดแท็บ เดี๋ยวก่อน ถอดรหัส นี่ไงชิป ชิปข้อมูลมิลิเทค นี่ไง เจาะระบบ อ๋อ กำจัดมันแวร์ ทำก๊อปปี้ แล้วก่อน 1 2 3 4 5 6 ช่อง 1 2 3 4 5 6 ดูกัน BD BD FF BD BD FF 55 เฮ้ย ไม่ได้ละ BD BD FF 55 1 C E 9 เอ้ย ได้ BD BD FF 55 โอเค BD BD FF 55 1 C E 9 โอเค ปลดหมดเลย ทรัพย์สินของมิลิเทค การเข้าถึงโดยไม่ได้การยืนยันตนเป็นเรื่องต้องห้าม โอเคเรากำจัดไวรัสแล้วก็ได้
Eddie's on the cred chip are clean.
ยังไงเงินในชิปเครดิต ก็เป็นของจริงอยู่แล้ว โอเค เราขึ้นรถไปต่อ เราต้องไปหาแจ็คกี้ โอเค ตัด